ความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้น เด็กชาย 5 ขวบสูญเสียชีวิตจากการถูกไฟช็อตในสนามเล่นโรงเรียน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยหากโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนมากขึ้น แต่ที่น่าเศร้าคือญาติของเด็กได้เปิดเผยว่าเคยมีผู้คนแจ้งเตือนโรงเรียนเกี่ยวกับอันตรายจากระบบไฟฟ้าที่เสียหายไว้หลายครั้ง แต่โรงเรียนก็ไม่ได้มีการแก้ไขจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ญาติของเด็กชายน้อยชื่อโมเดลอายุ 5 ขวบนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนหนึ่งในอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำร่างของเด็กไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านในหมู่บ้านฝายใหญ่ตำบลทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณซึ่งเด็กชายน้อยนี้ได้สูญเสียชีวิตไปโดยไม่คาดคิดเมื่อถูกไฟฟ้าช็อตขณะเล่นเลื่อนชิงช้าบนสนามเด็กเล่นในโรงเรียนเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบรรยากาศที่น่าตกใจและเศร้าสลดโดยเฉพาะสำหรับญาติของเด็กที่ต้องเผชิญกับความสูญ เสียที่ไม่คาดคิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดไปการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าสนามเด็กเล่นตั้งอยู่ใกล้กับเสาไฟส่องสว่างซึ่งมีกล่องไฟฟ้าติดอยู่บนเสาไฟจำนวน2ตัวโดยไม่มีฝาปิดและมีลักษณะที่เก่าแก่และโทรมซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในโรงเรียนที่ควรเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเล็ก นายคำปั้นอายุ 60 ปีซึ่งเป็นตาของเด็กได้บอกด้วยความเศร้าสลดว่าพ่อแม่ของเด็กไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดและตนเองเป็นผู้ดูแลเด็กทุกวันโดยจะไปรับส่งเด็กจากโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอเขาไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้จะเกิดขึ้นเพราะเด็กไม่ได้ไปเล่นที่ไหนนอกเหนือจากสนามเด็กเล่นของโรงเรียนแต่สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับข่าวร้ายนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือนางทัศนีอายุ 44 ปีซึ่งเป็นป้าของเด็กได้เล่าว่าหลังได้รับแจ้งจากโรงเรียนเธอได้รีบไปที่โรงเรียนทันทีและพบว่าเด็กนอนพาดกับเลื่อนชิงช้าโดยเด็กไม่มีสติแล้วและน่าจะเป็นเวลานานเพราะเด็กอื่นๆได้เข้าห้องเรียนแล้วและครูก็ออกมาดูในภายหลังซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งว่าทำไมครูไม่ได้สังเกตเห็นเหตุการณ์นี้ล่วงหน้า เบื้องต้นได้มีการช่วยเหลือเด็กด้วยการ CPR และรีบส่งไปโรงพยาบาลโนนสุวรรณแต่ผลก็ไม่ทันเพราะเด็กไม่มีชีพจรแล้วซึ่งในช่วงเวลานั้นญาติของเด็กก็ได้ทราบทันทีว่าเด็กถูกไฟที่รั่วออกมาจากเสาไฟส่องสว่างช็อต หลังเกิดเหตุครูของโรงเรียนได้มาช่วยเยียวยาในระดับหนึ่งและขอให้ไม่เป็นข่าวเพราะกังวลว่าโรงเรียนจะเสียหายแต่ญาติของเด็กก็ไม่ยอมและได้ร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนาจนกระทั่งข่าวนี้ก็ได้แพร่หลายไปทั่วไป และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดนางทัศนีได้เปิดเผยว่าจุดนี้เคยมีผู้คนเคยถูกไฟช็อตมาแล้วในงานฉลองวันศรีและเคยแจ้งโรงเรียนไว้แล้วแต่โรงเรียนก็ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเด็กของเธอซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากโดยเฉพาะเมื่อคิดว่าเด็กเพิ่งเปิดเทอมมาเพียง2วัน ด้านนายประสิทธิ์นามผักแว่นผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวว่าเบื้องต้นโรงเรียนได้พยายามช่วยเหลือญาติของเด็กด้วยการเบิกเงินประกันชีวิตอุบัติเหตุจากบริษัทประกันภัยแต่เมื่อถามถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้และว่าเคยมีชาวบ้านมาแจ้งเกี่ยวกับปัญหาระบบไฟฟ้าไว้แล้วแต่โรงเรียนไม่ได้ซ่อมผอ.ก็ตอบว่าไม่เคยมีใครมาแจ้งซึ่งเป็นคำตอบที่น่าสงสัยและควรต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม คำถามสำคัญที่คงค้างอยู่ในใจของทุกคนทำไมโรงเรียนถึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนมากขึ้นและทำไมถึงไม่ได้แก้ไขปัญหาระบบไฟฟ้าที่เสียหายไว้ล่วงหน้าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันให้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต